สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์สกอร์ในครึ่งเวลาแรก 45 นาที ประจำวันจันทร์ที่ 3 พฤษภาคม 2564 นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปเฉลย VIP นะครับ หากใครสนใจเข้ากลุ่มรับ VIP แบบนี้ก่อนใครในกลุ่ม @45over @45over มาขอเข้ากลุ่มได้เลยนะครับ และกลุ่ม 45 นาทีในปัจจุบันเปลี่ยนเป็นกลุ่มสื่ออิสระ ที่วิเคราะห์ฟุตบอลตามแนวทางสกอร์สูงแรก มีค่าใช้จ่ายในการเข้ากลุ่มเพียงวันละ 10 บาทเท่านั้น และในกลุ่มยังมี Double VIP จากแอดมิน 45 นาที เป็น VIP ที่ผ่านการคัดจากเสืออีก 12 ท่าน เพื่อให้ได้ตัวที่ดีที่สุดในแต่ละวัน มาให้สมาชิกได้ลงทุนทำกำไร และนอกเหนือจาก Double VIP แล้วนะครับ ยังมี VIP ของทีมงานเสือ 45 นาทีอีกหลายท่าน ที่เข้ามาศึกษาแนวทางในการวิเคราะห์สกอร์จากการอ่านราคาพูลดูราคาไหล บวกสถิติ ใช้เป็นแนวทางในการวิเคราะห์สกอร์ ใครสนใจเข้ากลุ่มรับความรู้และเทคนิคดีๆ แบบนี้ก่อนใคร @45over แล้วบอกว่ามาจากเสืออิดด้วยนะครับ วันนี้เสืออิดจะพาไปวิเคราะห์สกอร์ในฟุตบอล UAE อาราเบียกอล์ฟคัพเป็นการพบกันระหว่างอัลนาเซอร์ดูไบอันดับ 5 เปิดบ้านรับการมาเยือนของอัลดัฟราอันดับ 11 คู่นี้ลงเตะกันในเวลาเที่ยงคืน ความน่าสนใจของบอลคู่นี้นะครับ คือเจ้าบ้านอัลนาเซอร์ดูไบกำลังทำอันดับให้ติด 1 ใน 3 เพื่อไปเล่นในฟุตบอล AFC Champions League ในฤดูกาลหน้า ส่วนทีมเยือนนะครับอยู่อันดับที่ 11 มี 21 คะแนน ต้องการอีก 2 คะแนนเพื่อการันตีการอยู่รอดในลีก ต่างคนต่างมีความต้องการที่จะมีแต้มด้วยกันทั้งคู่นะครับในวันนี้ และสถิติในการพบกัน 10 เกมล่าสุดมีสกอร์ในครึ่งเวลาแรก 7 เกม มี 2 ประตู 9 เกม ออกสกอร์สูงเต็มเวลาไปเพียงแค่ 4 เกม และทั้ง 2 ทีมทำประตูได้ทั้ง 2 ฝั่งไป 5 เกม เป็นเจ้าบ้านอัลนาเซอร์ดูไบนะครับทำได้ดีกว่าเอาชนะไปได้ถึง 7 เสมอ 1 แพ้ 2 และเมื่อลงทำการแข่งขันในบ้านของอัลนาเซอร์ดูไบทั้งหมด 4 เกม มีสกอร์ในครึ่งเวลาแรก 3 เกม มี 2 ประตู 3 เกม และออกสกอร์สูงเต็มเวลาไป 2 เกม และผลงานส่วนตัวของทั้ง 2 ทีมนะครับ 10 เกมล่าสุดอัลนาเซอร์ดูไบมีสกอร์ในครึ่งเวลาแรก 8 เกม มี 2 ประตู 9 เกม กดประตูใส่คู่แข่งไปได้ถึง 19 ประตู และเสียประตูไป 9 ประตู ส่วนทีมเยือนนะครับ 10 เกมล่าสุดมีสกอร์ในครึ่งเวลาแรกไปทั้ง 10 เกม และมี 2 ประตูไปทั้ง 10 เกมเช่นกัน กดประตูใส่คู่แข่งไปได้ 12 ประตู และเสียประตูให้กับคู่แข่งไปถึง 27 ประตู เจ้าบ้านอัลนาเซอร์ดูไบนะครับทำผลงานยังไม่ค่อยคงเส้นคงวาเท่าไหร่ 5 นัดล่าสุดนั้นชนะ 3 แพ้ 2 โดย 10 เกมล่าสุดทำประตูใส่คู่แข่งได้อย่างน้อย 1 ประตูไป 8 เกม เสียประตูให้กับคู่แข่งอย่างน้อย 1 ประตูไป 6 เกม และนัดล่าสุดนั้นเสมอกับชาบับอัลอาลีในฟุตบอลถ้วยมา 0-0 ส่วนทีมเยือนอัลดราฟานะครับทำผลงานแย่กว่ามากนะครับ 5 นัดล่าสุดนั้นเสมอ 1 แพ้ 4 10 เกมล่าสุดทำประตูใส่คู่แข่งได้อย่างน้อย 1 ประตูไป 9 เกม เสียประตูให้กับคู่แข่งอย่างน้อย 1 ประตูไปทั้ง 10 เกม และนัดล่าสุดนั้นทำได้เพียงแค่เสมอกับฮัตต้ามาด้วยสกอร์ 2-2 และราคาในวันนี้นะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านอัลนาเซอร์ดูไบต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่ง และราคาพูลก็เป็นราคาที่เจ้าให้ความสำคัญว่าจะสามารถเอาชนะราคาไปได้อีกด้วย และราคาในปัจจุบันนะครับเจ้าจะยังคงมั่นใจในอัลนาเซอร์ดูไบอยู่หรือไม่ เรามาวิเคราะห์กันเลยครับ ราคาวันนี้เปิดมาให้อัลนาเซอร์ดูไบต่อที่ลูกควบลูกครึ่ง จ่ายน้ำ 0.83 ให้อัลนาเซอร์ดูไบจ่ายน้ำ 0.98 ให้อัลดัฟฟาราคาพูตอนเปิดถ้าอัลนาเซอร์ดูไบชนะจ่าย 1.33 ถ้าเสมอกันจ่าย 4.75 ถ้าอัลดัฟฟาชนะจ่าย 6.50 จากราคาเปิด 1.33 ของบอลที่ต่อลูกควบลูกครึ่งจ่ายน้ำ 0.83 นั้น เป็นราคาที่บอลต่อจะสามารถเอาชนะราคาในเรทนี้ไปได้นะครับ โดยราคาตอนเปิดนะครับเจ้ามั่นใจในบอลต่อว่าจะเอาชนะราคาไปได้จากการจ่ายราคาพู 1.33 เป็นราคาที่อยู่ในเรทของราคาบอลที่ต่อลูกควบลูกครึ่ง และราคาพูเสมอเต็มเวลา 4.75 ก็ถือว่าเป็นการจ่ายที่สนับสนุนการที่บอลคู่นี้จะเกิดสกอร์ขึ้น จากเรทราคาที่จำเป็นจะต้องมีถึง 2 ประตูเป็นอย่างต่ำนะครับ ส่วนราคาสกอร์สูงเต็มเวลาเปิดมาที่ 2 ลูกครึ่งควบ 3 จ่ายน้ำฝั่งสูง 0.80 ก็เป็นการจ่ายน้ำที่ถือว่าเจ้ามองการมี 2 ประตูเป็นที่เรียบร้อยแล้วเช่นกัน ราคาปัจจุบันนะครับยังให้อัลนาเซอร์ดูไบต่อที่ลูกควบลูกครึ่ง ปัจจุบันจ่ายน้ำ 0.80 ให้อัลนาเซอร์ดูไบจ่ายน้ำ 1.00 ให้อัลดัฟฟาราคาพูรอบนี้ถ้าอัลนาเซอร์ดูไบชนะจ่าย 1.33 ถ้าเสมอกันจ่าย 4.50 ถ้าอัลดัฟฟาชนะจ่าย 7.00 จากราคาพูปัจจุบันนะครับ 1.33 ของบอลที่ต่อลูกควบลูกครึ่งจ่ายน้ำ 0.80 เป็นราคาที่บอลต่อจะชนะราคาในเรทนี้เช่นเดิมนะครับ ราคาพูบอลต่อนะครับไม่ขยับเปลี่ยนแปลง ราคาพูเสมอเต็มเวลาก็เช่นกัน เป็นราคาเดียวกับราคาเปิด หมายความว่าเจ้ามือมั่นใจตามราคาเปิดมาเลยนะครับ ว่ายังคงเชื่อมั่นว่าวันนี้บอลต่อจะทำได้ตามเรทราคา และราคาแฮนดิแคปลูกควบลูกครึ่งเป็นเรทของบอลที่ต่อกันด้วยความห่างชั้นจากอันดับคะแนนผลงานโดยรวม ศักยภาพตัวผู้เล่น และฟอร์มของทีมในช่วงเวลานี้โกบอกชัดเจนเอามากๆนะครับว่าบอลต่อจะลงเล่นในเกมนี้ด้วยการเปิดบ้านเล่นเกมบุกเข้าใส่ผู้มาเยือน และเจ้ามองการมี 2 ประตูของบอลต่อว่ามีโอกาสที่จะทำได้นะครับ ส่วนราคาสกอร์สูงเต็มเวลารอบนี้ขยับราคาขึ้นไป 3 ลูกนะครับ ปัจจุบันจ่ายน้ำฝั่งสูง 0.98 จ่ายน้ำ 0.83 ให้ฝั่งต่ำ ประตูที่ 2 มีแล้วแน่นอนนะครับ จากการที่เจ้าปรับราคาขึ้น เจ้าขอไปวัดประตูที่ 4 กับนักลงทุนในราคาใหม่ดีกว่า หากจบที่ 3 ลูกเจ้าเจ็บตัวไม่มากนะครับ เพราะไหลขึ้นไปป้องกันตัวเองเรียบร้อย แต่เราขอเพียงแค่ 2 ประตูในครึ่งเวลาแรกก็เพียงพอแล้วที่จะทำกำไร วันนี้ลุ้น 2 ประตูจากบอลต่อครับ VIP วันนี้ไปสกอร์สูงในครึ่งเวลาแรกอัลนาเซอร์ดูไบ ถ้าครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที ใครสนใจเข้ากลุ่ม VIP @45over @45over ที่เดียวเท่านั้นนะครับ ก่อนจากกันในวันนี้ขอให้คนที่ติดตามเสืออิดโชคดีครับ